เอ่อก็สวัสดีครับ อันนี้นะฮะก็เป็นการแกะกล่องให้ดูครับ ตัว Nintendo Switch Lite Hyrule Edition ไม่รู้ออกเสียงถูกก็เปล่านะ ก็ตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ก็แต่ว่าสติกเกอร์ของผู้นำเข้านี่คือ เอ็ม เอ็ม Soft ก็ไม่แน่ใจคือ เป็นอะไรกับ Maxsoft หรือเปล่าเนาะ เพราะถ้าเรารู้ก็ช่วงแรกๆก็คือ Nintendo Switch เนี่ยมันก็จะนำเข้าโดย Maxsoft นะฮะ สิงคโปร์เออ อ่ะ นี่นะ เราก็ให้ดูด้านบนก็เหมือนกับ Switch Lite ตัวอื่น ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตัวนี้อ่า ข้างนี้ก็เป็น ส่วนของตราของ Hyrule ด้านล่างครับ ด้านล่าง ตรงนี้ ก็มีสติกเกอร์ไทยติดชัดเจนนะครับ ที เอส สอง for sale and use in Thailand อ่ะแสดงว่าตัวนี้ ก็คือเหมือนถูกนำได้รับการนำเข้าโดยถูกต้องนะฮะ ด้านหลังก็เป็นหลังเครื่อง สัญลักษณ์ของ Hyrule นะครับ คือเหมือนเคยมีคนเคยมีคนบอกว่า ตัว Switch Lite ตัวเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ตัว เมื่อครั้ง Nintendo สาม ดี เอส ใช่ไหมเออก็ก็จะมีตัวเวอร์ชันนี้ออกมาเหมือนกัน แต่ในยุคนู้นเนี่ย ผมไม่ได้ตาม ก็แต่ว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็น สอง ดี เอส ตัวอ่า ตัว Hylian Shield อะครับ ตัวนั้นที่ตัวนั้นมันจะไม่ใช่สีทอง มันจะเป็นสีเงินก็คือเป็นเป็นโล่เนาะ ก็ผมว่าตัวนั้นก็สวยนะ แต่ตัวสีทองตัวนั้นผมไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นก็จริงๆตอนนั้นก็เสียดายเหมือนกันฮะ เพราะอย่างไอตัว Super Famicom Edition เนี่ยผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อเอาไว้เออ ก็อย่างว่าตอนนั้นเราไม่มีตังค์กันเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ไม่ใช่ว่ามี อ่าครับ โอเค เลยเพลินเลย อันนี้เมื่อกี้เราแกะกล่องเอาตัวเครื่องออกมานะ เดี๋ยวผมขอเปิดดูอุปกรณ์ข้างใน อ่าก็ อย่างที่เรารู้กันฮะ Switch Lite ก็มันก็แทบไม่มีอะไรอยู่ข้างในเนาะ ก็มีแค่ตัวสายชาร์จ แล้วก็ไอตัวนี้ คู่มือนิดหน่อย อ่า อืม ครับ ทีนี้ก็มาว่ากันเรื่องตัวเครื่อง อ่า ก็ หวังว่า ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย ของสวิตช์ละก่อนที่เขาจะเปิดตัวรุ่นใหม่ เนาะ อ่ะ นี่ครับ ก็คือเป็นสีทองตัดสีดำนะเออตัวนี้แอบปิด serial นิดหนึ่งไม่รู้เห็นกันไหมเออ ก็เห็นก็ตามนั้นครับ ไม่เป็นไร นี่ครับ ด้านหลังก็คือเป็น สกรีน ลายของไฮรู ก็สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ ส่วนที่เหลือ ปุ่มด้านบนเป็นสีทอง ทีแรกนึกว่าเขาเขาจะทำเป็นสีดำ ก็ ถือว่าก็ออกแบบณจุดนี้อ่า ครับ ก็น่าจะโอเคครับ ตัวนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะ เราก็ไอเปิดเครื่องนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วล่ะ อืม เพราะเราก็เล่นกันมาเป็นสิบปีละ ตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่ออกขาย อ่ะ นะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทางทางร้านที่ ผมสั่งมานะ เขาก็ส่งได้เร็วมาก คือตัวนี้เขียนว่าส่งยี่สิบหก ยี่สิบหกปุ๊บ ก็ส่งปั๊บเลย อ่ะ โอเค เก็บลงกล่องเดี๋ยวผมค่อยลองเล่น นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ ชมกันมาจนถึงตอนนี้ กับ Nintendo Switch Lite Hyrule Edition สวัสดีครับ